บัดนี้ วันที่เจ็ดมิถุนายนสองห้าหกแปดครั้งที่ สามสิบแปด ข้าพเจ้าวิชดา ตรงบุญขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาริยบูชาแต่ครูบาอาจารย์ขอจิตของเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังภวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังสามิบทสวดสองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคูเขหิ ทารณมาโนทาริอรหัมหิจคิสโตจาวจีวังอรหังพุทธังธัมมังสังฆังอรหังกโตปูเชมิอรหันตรยธรรมังจารามิโสทินาบทสวดที่สามบทสวด ชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัจฉตาเทวตาสัพพังมุนิคาจาสุนันตุสักขโมคลังสักเคกาเมจรุเปสิวิคตเรจันทวิเขมินาเตทีเประเขจักราเมเทวตาเรา เทหวัตุมิเขเตกุมาจยนุตาเลวะเทวาทิวราชเนคะคัมปนานาติรันตาสันติยยังมุนิวาตังนังสาวโมเมสุตันธรรมตวนากาโลอายัมมัตตธรรมตวนากาโลยัมมัตตาธรรมตวนากาโลยัมมัตตาบทสวดที่สี่บทสวด บุพคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้า บทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดจัตติยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังอิตนะสัจวัตเสนุนาโสตุนานาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสตินาโหตุสัพพะนาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพะบทสวดที่เจ็ดบทสวดพุทเทนะ ติสรณะปะมานะมะคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตาสาลีระจิตตังธัมเมนะเมรัตนภูตาวิสุทธาเสระสังฆานะเมรัตนภูตา สุสีระทิจิ เอตังสเมรัตนังติสรณัง ยาววาหังสัมมาสัมโมระปริตัสสุวิเศษภูตังอัญโยยายุตาคุณะโยคาวะสัพพสันตังอัสสูติตายามิปิเตเถวยถาตินธรรมเหเอวังมิลาตาทิตา เลสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิตจะจิเลจะปาตุ ภูตังคัมภีรยานาวิสยังอิอติคุทธาตันตังวินยูหิปฏิชะเน ตะชะเนหิวิวิยัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะกันจุปรันพนียังเกสันจิสุจิตชุชิตังคุณากายตายนะเมหิเยวัชนะตายสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังนมัสสิสุทานะปสาทาทานังบุญญา ธิกานะมะสมสมุตตะมะบุญญาภูมังคุขังปมุจจนะสุขะสรนังคตานังปูชาหเหสุงมรณังอภิปูชเนยยังนิพพานะกจิกิยายุปนิสรันตังสัมมากิเลสมะนะโสธานาสิทธิยาจะสารูหิอัตตะ กุสเลหุปเสวานียังปาเลหิจาปิสรนังขมานียะเมวะตัสมาหิตังติสรนัง สรนังคตัมหะ รัตตินทีทีวัง คะนะเนสุนามัสสะนาม มานาปูเชมะจาปิสัสสตังสุปสันตจิตตาตัทธานุปริจริยาตถารตาจะบุญเขตัถะ สุกะเตนะสุผีคเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวันติโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโต โลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโมชังตัสโส ปะนิส ยะจะ ยายะหะยัมปิโหนตุ วัตถุตะเย ปาริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปด บทสวดนะมะการสิทธิคาถาโยจกุมาโมหะปลาปกันธาสามวพุทโธสุขโตวิมุตโตปาลสาปาสาวิเนยจยันโตปาเตติเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศีรสานามามี โลกัสสนากันจวินายังกันตตันเตชะตาเตเชยสิทธิผลตุสัพพันตราจวินันตเมนตุธัมโมชโยวิตาตัสสะสัสสะพุทธเตสิโลกัสสวิสุตมาคานิยานิกังธัมมวะลังลาธาลีสัตวะโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิโมหะปะราลังอุปสันตทาหังตันเตชะตาเตเชยสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินันตเมนตุสัพธัมโมนะสุขตานุโยโคโลกัสสปะปูปสเกเจจาสันโตปริยังสัตติมิโกจะสวากขาตาธัมมังวิชิตังกโลนติสังฆังวรันตังสีสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีและจิตจินตันเตจะสาเตเจยสิทธิโหนตุสัมพันตาระยเวนันสเมนโตสวัสดิกาบทสวดนะโมกาลสกาถานะโมตาหะโตสัมมาสัมพุทโธมเหเสนโมโตธรรมะสัมมาสสวากขาตเสเตเวนกโมมหาสังกัสสวิสุทธสีและจิโนนะโมโอมาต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 ารัตนตยสัตตาสุขานะโมโอมกติตาตาตาสวัตุติยสตินะโมกาลปะภเวนุวิกัตตุตวะนะโมกาลานุภาเวสวันติโหตุสัพพทานะโมกาลเตจิตนาวิจิโอมิเตชวา บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังภวาสเกวิหารติกติวัตถุมเหมหา มหาวัตตามหัตตาภิกขุสันเนรันดังทิปันนาภิเกภิกขุสเตหิสเพเหวะรหันเตหิทัสเสโลกธาตุ เทวตาเยกุเยนะสันติปิตาโหติพวันตังทัศนายภิกขุสังฆาตโหจตุนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังไอเอตทาโวสุอายังโขภควาสเกวิหากติอติวัตถุถึงมหาวเนมหัตตาภิกขุรันเทรันทิงปันนา มัตถิภิกขุสเตหิสเพเหวะลาเตหิทัสเสโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปิตาโหติภวันตังทัศนายภิกขุสังฆัญจะยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเสยะอุปสังคิตวาภควันโตสันติเกปัญเจคาถาภาเสยามาติอัตโข ตาเทวตาเสยยาทัติมานาวาภวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังสัพพเสเสยปสัทธิตังวาพาหังสมิเสยเอวมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภวันโตปรโตปตุหังสุอัตโขตาเทวตาภวันโตสันติเกอภิวาเตวาเอกมันตังอาคังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถาอาภาติมหาสมโยปวนาสิงเทวากายาขมะ สมาคตาอาคตาภาอีมังธรรมสมยังทักสิตาเยวะอปราชิตักคังคัมติอัตโขอปราเทวตาภวันโตสันติอิมังคาถาอาภาติตาลภิกขโวสมาคังสุจิตตังอัตโนโหชุกามากังสุสาลีทาเว เมตตาหิคะเหตวาอิทยานิรคติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาภวันโตสันติอิมังคาถาอาภาติเจตวา ขีรังเจตวาปะขีรังอิทขีรังโอหัจจะ มาเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุสุสุ สุทันตาสุสุนาคาติอโถปราเทวตาพนโตสันติกิมังคาถาอาภาติเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปารเยอปายะภูมิปหายามนุสสังเทหังเทวากายาปริปูเรสันติติอโขภควาภิกขุอมันเตติเยคูเยนะภิกเวทัสเสสุโลกธาตุเทวตาสันติปิติตาโหติคะ ตถาคตังทัศนยภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกเวอเหสุงมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตานังเอตละมาเยเทวตาสัตติปติตาเหสุงเสยยาถาติไมหังเอตลาหิเยปิเตภิกเวอภิเวสันตุอนามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตละมาเยวเทวตาสันติปติตาภวิสันติเสยยาถาติไมหังเอตลาหิอจิคีสามิภิกเวเทวากายังนามามิขิตยีสามิภิกขเวเทวากายังนามามิเทสีสามิภิกขเวเทวากายังนามามิตังสุนาตาสันตุกนามาสิกโลธาภาวิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุวันโตตันเจ้าสงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยัตถากุมมาตถาสิตาเยสิตาสีคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาภูสุสิหารวัสสีลาโอมหังหาทิสัมมุโนโอทาตามานาสาสุทาวิปัสสันนามา นาวิลาพินโยปัญจสเตตตวาวเนกปิทวัตแต่ตวานีตถาสาวเกระเนระเตภยวะไคภกันตาเตวิชนาตวิกโวเตจักขมังวนุสุตวาพุทธศาสนางเตสัมปังรุณญาณังอนุสานาทัสนังอเปเกตตามาทังขุงสหสังอาทาลันตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสามาทังสุงอเปเกนันตามาทังขุงทีสาตปาบุตาอาสุตัจจตปายิมยายเจ้าคุณาจตุมาตโตวันติยีสัทธาสาวเกระเนระเตเทวะคาริกันตาเตวิชานาตวิโกโวเตโวหังกิตยีสามิกีลาเยนุภูพุระโสตตสหสังยะขาคุมากาลิวิตาเวนเตอิเทมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโมธรรมนังวิกามุงภิกุนังสมันติงวนาชาสหัสสะเคมวตายะขานันนัมโตอิเทมันโตชุติมันโตวันวันโตยะขาสิโนโมธรรมนังวิกามุงภิกุมังสมันติงวนาสาตากีลาติสหัสสะยะขานันนัมโตโยอิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธรรมนังวิกามุงภิกุนังสมันติงวนาอิเจเตโสสัสสหัสสังยะขานันนัมโตโยอิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธรรมนังวิกามุงภิกุนังสมันติงวานางเวสามิตาปัจจสตายะขานันนัมโตโยอิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมธรรมนังวิกามุงภิกุนังสมันติงวานากุมิโรราชกหิโตโสเวนิเวทนังวิโยนังสตถาสังยะขนังอเยรูปัสสติกุมิโรราชกหิโตโสภะคะตมันติงวานาปุริมันจสีสังราชาทัตตะโถปัสสาสติขัพพนาติปติมหาราชายะตติโสปุตตติตัทธะภะคะโวยชนะมามหาพลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะตติโมธรรมนังวิกามุภิกุนังสมันติงวานาทักษิจันนาทีสังราชาวิรุโสตปัสสาสติขัพพนาติปนามหาราชายะตติโสปุตตติตัทธะภะคะโวยที่นั้นมามหาพลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมโมธรรมนังวิกามุวิกุนังสมันติงวานางปัญจิมันทังที่สังราชาคูเวโรตปสาสตินาคานังอติปติมหาราชายะสัตติโสพุตตติตัทธะภะคะโวยชนะมนามหาพลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมธรรมนังวิกามุวิกุนังสมันติงวานางอุตรทังทีสังราชาคูเวโรตปสาสตินาคานังอติปติมหาราชายะสัตติโสพุตตติตัทสาภะคะโวยชนะมนามหาพลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมธรรมนังวิกามุวิกุนังสมันติงวานางปุลมาทีสังทัตตโห ทักษิเนนวิรุตโกทัปปิปัจจิมนาวิรูปักโขกุเวโลตาลังชีสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสาธารณมนาอังคังสุวเนกปิตวะเรเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจเนนิสัทธามายาคูเกนเวกุสุวิทูจวิทูโตสาจันทนกามเตโถจันกินนุมาตูนิมาตูจะปนาโทโอมยมโยจัสเสวตูมาจลิงจิตเสโนคปโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัจจสีโขเจวติมพลูสุริยวัชตาเอเตจันเขจราชโนคปพานะหะราชุพิโมธมานังวิกามุวิคูนังสมันติงวานางอาถาคูนารัสนาคาเวสารัสหตปกากามราชตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาสรัฐาจานุ อาคูนาคายาสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปัสสมันติงวานางเยนาคาราเชสหสาหารันติทิปาทิตาปักขิวิสุทธจักขุเวสายาสา เตนะวามัชชตาปจิตตาสุปนาอิติเตสนามังพยยันตทานาคราชานามัสสิสุปนาโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวจหิปวะยันตานาคาสุปนามมรณามะกังสุพุทธัง ชิตาวชิราเถธาสมุทังอสุราสิตาภาสโลวาสาวะเสเตอิติมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิธมาอสุราธานาเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจัปนาลาโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนิตวาภริเสนังราหุพัท ธามุปาข้ามุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุธมันติงว่านางอาโปจากปาทวี จากเตโชวายโยตะขาขมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยะสสหานิจักขมุกายอาเคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสกายาสัสสมันเตโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนามิกามุมิขุนังสมันติงวานาเวรุจเทวาทาลิจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมุปุรกิตาสุริยามตุเทวาสุริยามาคุปุรกิตานาคันตนิปุรกิตาอาคูวัน ทาภวะหากาอวาสุนาวาสโรเสโสกาวากาโคลิตโกทัสเสเตทัสกายาสเพนานัปปนิโยอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสติโนโมธรรมานังมิกามุภิกุนังสมันติงวานางอาถาคูสาภูเทวาชาลามัคคสิคริวงอธิกาจารุชาจะอุมาบุพัจิวานิวัตุนาสหธรรมาจะอจุตาอเนจกาสุเลยยารุเจอาคูอาคูวาสวัชิเนทัสเสเตทัสกายาสเพนานัปปนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมธรรมานังวิกามุภิกุนังสมันติงวาสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาคิขปตุติกาอาคูอาคูมโนปตุติกาอาคูหารโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลหามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสกายาสเพนานาปญโยอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมธรรมานังวิกามุภิกุนังสมันติงวานาสุกาลุมหาลูนาอาคูเวคณาสาสหา โอทาตักเคยหาปโมขาคูเวเทวาวิจักขนาสมาปาหาลัคชานิตกาจยัสสติโนทานังอาคาปัชุนโนโยทีสาภวิวัสติทัสเสเตทัสกายาสเพนานัปปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมธรรมานังวิกามุวิขุนังสมันติงวานาเขมิยาสุจายามาคันธกาจยัสสติโนหัมมิกาลามะเตโสโชติมานาอาสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปาลนิมิตาทัสเสเตทัสกายาสเพนานะปรวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมธรรมานังวิกามุวิขุนังสมันติงวาทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานัปตวันโยนามมันวะเยนะอาคันจุนเยจันเขทันทิสาสหปวุฒชาติมังขีรังโอคตินะมนาสวังคะเขโมคะปตาลังนาถังจันถังวาอติตาติตังสุภามาปโมตาบุตโตติทิมโตสหสนากุมารโลติโสจะโสปะคะตามันติงวานางสหสภามโลกานังมหาภามาทิติทัติอุปาปโนชุติมันโตพิตวากายโยยาสติโสทัสเสทอิสราอาคูปัจเจกัสวัติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวัตโตเตจัตเวอภิกันเตสินเทเทวะอภัมมะเกมาลเสนาภกามิวัตตากันหาสามัติยังเอสากันหาสาพันธตาลาเคนะพันธมาจูสมันตาปริวาเลธามาโวมุจิงถักโคจิงนางอิติตถามหาเสโนกันหะ เสนังอเปสายิงปารินาปาละมาหัจจสลังกตวาเพระวังยะถาปวุสโกเมโถชนะยันโตสาวิชุโกตถะอาโสปาจุภาวันติสังคุโสอัสยังวเสตจะสภาวิยายะวกิตวาจตุมาตโตอมันตยีสัทธาสาวเกระเนระเตมาละเสนากันตาเตวิชานาธาวิโกเตจักมะมังสุตวา พุทธศาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลหัมหิอิไทยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหาปูเตหิสาวเกเตชเนสุตาตีบทสวดที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลาสุตตังอเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะมิญญาณังเอตมังมนุตนังปฏิรูปตาเวเสจะบุเพจักกรวิยาตาอัตตธรรมะติสีจาเอตมังมนุตังภาภาสิจันจัติปัญจนินิโยสุขีโตสุภาสิตายาวาตาเอตมังคมุตมาตาปิตุปทานังปุตตะราสังละโหอนามุตกัมมันตาเอตมังคมุตนังทานันจะธรรมะจายจายาตกานัจสังละโหอนาวัจจานิกัมมนิเอตมังมนุตังอารติวัตติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอปามจะธรรมเมโสเอตมังคมุตนังอาลโปนิวาโตจะสันวิจิกาตวิจากาเลนะธรรมสวนังเอตมังมนุตังขันติจโตวัจจตตาสมนาทัสนังกาเลนะธรรมทัสกจเอตมังคมุตนังตโปจะธรรมจริยาจายะจันทรัตนังนิพพานัจจกิยาจะเอตมังมนุตนังพุทธสโลกธรรมเมหิจจังยนานักปฏิอโศกังวิรจังเขมังเอตมังมนุตังไตตานิสังเกนตตวานสัมพัตมาปาราชิตาสัมพัตโกชิงคัจจติตันเตสังมังคมุตนันติ บทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิทังวิทาวาหุลังวาสักเกวังยังมัตนังปณิตังนะโมสมังอติตคาตเนอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวันติ โหนตุสุขยังวิราคังอมตังมณีตังยัสสกยาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันจิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสวันติโหนตุยามพุทธเสโสปริวันนยิงสุจิงสมาธิมานะตังกินนามาอุสมาธิมานะสมโมนวิสติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยบุคลาอัตตังปัสสทาจตาริโยนติโยคานิมุติเตทักษิณาสุกตตาสาวกายเอเตสิตมานิมหาภลาอิยามตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยปุตมะมนัสสาหะเพนะนิยามิโคโคตมะทัสนานามิเตปฏิปตามตังวิหยา คันธามุทานิคุจิงคุจมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนคีนังวลนังนวังอธิสัมภวังวิตตติตายะติเกวะสิงเตวินาวิจาวิวุนติชันตานิพันตินา ทีรายะทายัมปฏิโตอิทัมปิสังเครัตนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ บทสวดที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาวะเลชิตังเสยโยจายายังอัต อิตลาปชาอัตตทัตทันตะโพตัสสะนิจังสัจยะตะจาริโนเนวะเทโวนะคัพโพนะมาโลสหพัมมุนาชิตังอปะชิตังกยีลาตะขาลูปัสสะตันตุโน บทสวดที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตะสูตรภาสิตะมีทางเตนะภวันตาชานะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสะ เวนะมาปรัมมะ ปรายะมา อิติกิรายะมาปิกะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อาการะปริวิตักเกนะมา ทิติทิชายานักขันติยามาภัททรูปตายะมา สมโนโนคลุยะ ธาตุมเม เหอัตตนาวะชาเนยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาชาวันทาอิเมธัมมาวินยูคาลติอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปชาเถยะยะถาตุมเมอัตตนาวะชาเถยะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปะสันทาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปชยะวิหะเถยยาถาติ บทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปเนยยสูตรอุปนิยติชีวมัตปามายุงชลูปณิตัสสานะสันติตานาเอตังมยังปรมะเขขมโนบุญญานิกยีราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวมัตปามามังชลูปณิตัสสานะสันติตานาเอตังมยังมรเนเขปโรโลกาหิมัง ปะชะเหสันติเปโขโยธากายเยยะสังยโมวาจายะอุตเชตสาตัสสะตะเปตัสสะสุขายะโหนติชีชีวมโนกาลปะโลติบุญนางธัมโมอเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมหาลาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะคุกติชัจฉันติธรรมจารีสพเพสังขารานิจายะถาปัญญายะปัสสติอัตนิพินตุเขสัมภโควิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขายะถาปัญญายะปัสสติอาเททินิสทุกเขเอสัมภโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติอัตนิพินตุทุกเขเอสัมภโควิสุทธิยาบทสวดที่สิบหกบทสวดอปัจจนะชาโตอปัจจนะปัฏฐานะเมเกสุทิยังอาหุตชิกาเอตทัตยายะเมธาวีตัง คันเถยะอปัจจกังพาหุงเวสานังยันติปัจจตานิวารานิจารามาลุกจยานิมนุสาพยาเตตินันเตตังโกสมังเคนังเมตังมันตนังเนตังสมาคามาสัพพทุกขาปมุจติโยจักขุทันจัตมังจัตสังคันจัตสารังคตาจัตตาริอริยสัจเนธรรมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปทังทุกขสัจจะอติกามังทุกขยังอัตตังกันเกงทุกขุสมาทังคมินังเอตังโกสนะมังเคมังเนตังสมณมุตตมังเอตังสมานังสัพพมุขาปมุจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตะคาถาอติตานานัปวะเมยะอนัปปะกังติอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่นานถึงยะถาติตามหินันนะอปตังอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ละไปแล้วสิ่งใดยังไม่มาถึงอันนั้นก็ยังไม่มาถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัสสะตถาวิปัสสติอตังวิดังอตังกุปังวิดัง ตังวิธามะนุลูขเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจฉริยะกิจจะมาตัปปังโกอัญญามะมรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นะหิโนรักกลันเต มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้เป็นใหญ่นั้นไม่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารีมาตาปิงอโหรตะมะตันติตัง ตังเวภัทเทกาลโตติสันโตอชิกเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ ผู้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างนี้ว่าผู้มีจะอาตรีเจริญหนึ่ง ด้วยประการนี้ชะแล บทสวดที่สิบแปด บทสวดพิกเวกัตขนาชราธรรมโมมิพชารังนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนัตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไม่ได้มรณังทีนโมอนัง มรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไม่ได้สัพเพเมเปหิมนามารินานาโบวินาภาโบเราจะเว้นเป็นต่างๆคือเราต้องพระจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งมวลกรรมตะโกยกรรมตายโยตกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏินะนะเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้สมมีกรรมเป็นในเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมยังไงกริสามิกริยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวีสามีเราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมหิอภิวา อภิหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวดาอุจยะชนะคาถาภูขปตาจนีทุกขาพยาปตาจนีพยาโสกปตาจนีโสกโรตุสัพพะเปปนิโนเอตาวจาเมหิสัมปตังบุญญาสัมปทังสัมเปวานุโมตันตุสัพพะตัพพะสิยาทานังทานันตุสัทธายาสีลานาคันตุสัพพะตาภาวนาพิยตาโหตุกาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัจยังพลังอาหารตานาจเจเจนะนักขันพันธามิสัพพโสบทสวดที่